โอ้โหหน้ายกทุกคนโอ้โหหน้ายกเลยเนี่ยโอ้โหมันหนักนะครับผมนะฮะ โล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 หนึ่งสองสามสี่เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นะครับผมนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับช่องน้าป๊อป สามดี นะครับผมโอเคครับผมวันนี้คลิปนี้นะผมเราจะพามาชมนะครับผมนะฮะ รถขนปูนนั่นเองนะครับผมนะฮะก็เป็นคันนี้นะครับผม Modify โดยเสียไม้ ไอ เก้า นั่นเองนะครับผมคันนี้นะฮะ
Okay.
ก็ เป็นเดก้านะครับผม อ่า custom นะสี่หกสี่ศูนย์นะครับผมนะสี่ร้อยแรงม้าเลยนะครับคันนี้นะฮะก็ ผมมาแปลงเป็น scg ครับผมนะฮะจากอ่าคันเดิมที่เป็นของ บริษัทอะไรไม่รู้นะครับผมนะก็มาแปลงเป็น scg นะครับผมเป็นอ่า ของไทยๆนะครับผมนะฮะแบบนี้เลยนะแหมสวยงามนะสีแดงแป๊ดเลยนะทุกคนนะครับผมนะฮะ ก็วันนี้เราจะจะไปเทปูนที่ไซต์งานนะครับผมนะก็ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมเรานะฮะนำรถเครนไปนะครับผมเพื่อที่จะยกเหล็กนะฮะ นี่ก็ได้เวลาคิวของรถวิ่งปูนนะครับผมนะเราก็ไปเทคอนกรีตพื้นล่างนะครับผมนะนี่ก็มีผู้ช่วยมาด้วยนะครับผมหนึ่งท่านนะครับผมนะ <laughs> นี่ดูอย่างเข้มเลยทุกคนนะนี่เป็นไงทุกคนนะนั่งคุมงานนะฮะ ไม่พูดไม่จาเลยนะ โอเคครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป ทำภารกิจกันเลยนะครับผมนะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะก็ขอกำลังใจหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับผมนะหนึ่งหนึ่งกำลังใจเท่ากับหนึ่งไลค์นะครับผมไม่ใช่นะครับ หนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งกำลังใจนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ นี่พอเราสตาร์ทเครื่องนะก็ จะนี่ครับผม หมุนนะครับผมเดี๋ยวเราเติมปูนก่อนนะ ไซโลเราก็อยู่ข้างนี้เลยนะ สังเกตที่ตัวเลขนะครับผมนะฮะถ้า ตัวเลขศูนย์นี่ก็คือยังไม่มีปูนนะ เดี๋ยวเราต้องเติมไปก่อนนะครับ ก็หลักการเติมนะก็กดตัว R เช่นเคยนะครับผมนะฮะก็เป็นการแบบจำลองนะฮะ อ่ะได้ป่าวะ นี่ครับผมพอเติมแล้วนะฮะก็ ตัวเลขก็จะเป็น แปด จุดศูนย์ศูนย์ นะครับผมนะก็ประมาณแปดตันนั่นเองนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่ไซต์งานกันเลยนะครับผมนะ ไปกันเลยไปกันเลยนะฮะ ก็เป็นงานก่อสร้างโรงงานนะครับผมนะฮะ นี่จำกัดความเร็วที่ เก้าสิบนะครับผมนะฮะ ไปกันเลยนะจ๊ะ คันนี้ก็ทำแบบทรงแบบไทยๆนะฮะก็จะดูแบบสวยงามนะครับผมนะฮะ ทุกหนักนะครับผมก็วิ่งเร็วไม่ค่อยได้นะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ผมขอดู จี พี เอส สักครู่นี่ครับผมนะวิ่งไปทางไหนนะฮะ ก็นะครับผมตามนี้เลยนะ โอ้โหหน้ายกทุกคนโอ้โหหน้ายกเลยเนี่ยโอ้โหมันหนักนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เป็นอ่าสิบสองล้อนะครับผมนะฮะรับน้ำหนักได้ดีนะ อ่าสำหรับ สองล้อนะครับผมบรรทุกอ่ารถหนักๆนะทุกปูนอะไรประมาณนี้นะครับหนักน้ำหนักมันจะลงแบบทุกล้อนะทุกคนนะฮะไม่โอ้โห แหม่ยังแจ่มนะคันนี้ผม อยากทำมานานแล้วนะผมนะเพราะว่าหมดเดิมมันยังไม่มีนะฮะ พอมันมีมานี่ก็จัดเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูว่า อีกหลายค่ายนะผมที่เป็นรถปูนนะฮะเดี๋ยวน้องป๊อปจะจัดให้นะครับผมนะก็ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะ ทางช่องน้าป๊อปนะฮะแล้วก็รถแจ่มๆนะครับหมดแบบไทยๆนะครับผมนะฝากด้วยแล้วกันนะครับผม แมปนี้สวยมากนะทุกคน คล้ายๆแมปของ แผนที่ประเทศไทยเลยนะฮะมีรั้วมีอะไรแบบ ไม่ดูเหมือนเมืองนอกเกินไปนะ นะฮะเดี๋ยวก็เอาปั๊มเอาอะไรมาลงนี่ ก็จะ เป็นเหมือนแมปไทยเลยนะปั๊มปตทปั๊ม เชลต่างๆนะครับผมนะฮะ ถึงไหนเลยเอ่ย โอ้ ไกลอยู่ครับไกลอยู่ฮะ ระยะทางก็พอสมควรนะครับผมนะฮะ ระหว่างนี้เราก็ชมวิวไปก่อนนะฮะมีทางก่อสร้างด้วยนะฮะ โอ้ ชำรุดถนนชำรุดชำรุดเยอะนะทุกคน ลิ้นพันเนี่ย ก็ เดี๋ยวค่อยมาซ่อมถนนที่หลังนะฮะแบบนี้นะ อยู่ห่างไกลจากอ่าตัวเมืองนะครับผมนะดูแบบ ชนบทนะครับผมนะฮะทุ่งนานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูหลักการทำงานของมันนะครับผมนะฮะก็ จะเทปูนได้จริงหรือเปล่านะครับผมนะฮะ นี่เราวิ่งเลนไหนนะครับเลนไหนก็ได้นะ ถนนเมืองนอกไอ้ถนนบ้านนอกนะฮะไม่มี ไม่มีรถนะครับผมนะฮะ ก็คันก่อนก็ไปจอดรอแล้วนะฮะรอรถอ่าบรรทุกเหล็กมานะครับผม ก็จะเอาเหล็กขึ้นบนหลังคาแล้วก็เชื่อมนะครับผมนะฮะ นี่ก็ผ่านโรงสีขนาดใหญ่นะทุกคนนะ โอ้โหโรงสีนี่ใหญ่มากเลยนะฮะ ก็กำลังแบบว่าเหมือน ขยายเขตก่อสร้างนะทุกคนนะฮะ ขยายเขตอุตสาหกรรมนะครับผมนะฮะ ประมาณนั้นนะครับผม ขี่ฮะไปกันต่อไปกันต่อนะยังไม่ถึงนะทุกคนนะฮะ ผมดูนะโอ้ใกล้ถึงแล้วนะครับผม ก็จะอยู่แถวนี้นะฮะ ตรงใบเลื่อยนะทุกคนนะครับผม ก็ระหว่างนี้ก็ ผสมปูนไปในตัวนะครับผมไม่ต้องหมุนนะไม่หมุนแล้วมันจะแข็งนะทุกคนนะ <laughs> เห็นเครนไหมทุกคนนะโอ้โหนู่นนะสายงานอยู่นู่นเลยนะ เครนยกสูงๆนู่นเลย โค้งโค้งทางลาดชันนะทุกคนนะสังเกตป้ายด้วยนะ ก็จะมีป้ายกวางก็คือระวังสัตว์ในสัตว์ป่านะครับผมนะฮะ ก็เป็นความรู้ของ น้องๆนะไว้ทำใบขับขี่ตอนโตนะทุกคนนะฮะ แล้วก็เราต้องแบบ รู้ป้ายนะครับผมนะป้ายจราจรนะ ตอนไปสอบนี่ต้องตอบคำถามไม่ถูกนะครับผมนะ <laughs> ถ้าป้ายโชว์ฝั่งขวานี่ก็ เป็นเลนขวานะทุกคนนะฮะสังเกตนะครับผมนะ สังเกตว่าอีกฝั่งหนึ่งนี่ป้ายมันจะกลับด้านนะจะมองไม่เห็นนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะก็ผ่านโรงงานจอห์นเดียนะครับผมนี่เลยนะ เป็นโรงงานนะครับจอห์นเดีย ปั๊มน้ำมันนะครับนี่สายงานเราเจอแล้วครับผมนะฮะรถเครนเมื่อคลิปที่แล้วนะจอดอยู่นะครับผมนะ นี่ครับผม ก็เราจำลองเหตุการณ์แล้วกันนะครับผมว่าเป็นการเทลงคอนกรีตนะครับผมนะ ก็อาจจะดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะครับผมนะนี่เขาก็ เรียกอะไรอะวางเหล็กรอแล้วทุกคนนะฮะเทตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> นี่เป็นไงทุกคน ถอยมาเลยถอยมาเลยลูกพี่ โอ้บังกล้องแล้วกันนะ นี่แล้วก็ใช้เมาส์นะครับในการสไลด์นะครับผมนะฮะ เรามาดูกันนะครับผม โอเคครับผมพอเรากดเทก็กด Shift Alternate I ครับผมนะฮะก็เทไปเลยครับผมปูนนะฮะ นี่เดี๋ยวก็จะมีคนมาเกลี่ยที่หลังนะฮะ เทลงพื้นนี้เลยนะ โอเคครับผมนะฮะก็จะประมาณนี้ครับผมนะนี่ก็หมดแล้วนะก็เท่าเท่ากับศูนย์นะครับผม <laughs> โอเคครับผมนะ ก็ต้องวิ่งหลายเที่ยวหน่อยนะ โอเคครับผมสำหรับภารกิจวันนี้นะครับผมก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมนะฮะก็ทีมงานก็จะมาเทเรื่อยๆนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ